ครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง เวทนานะครับ เวทนาเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น สุขเวทนา ทุกขเวทนา แล้วก็อุเบกขาเวทนา ฉะนั้น สุข ก็อนิจจังทุกขังอนัตตาสุขก็อนิจจังสุขก็อนัตตา ทุกข์ก็อนิจจังทุกข์ก็อนัตตาฉะนั้นสุขทุกข์เนี่ย อนิจจังสุขทุกข์อนัตตา เพราะว่าสุขทุกข์เนี่ยก็ยังอยู่ในขอบเขตแห่งไตรลักษณ์ ก็จึงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ตลอดเวลา ทีนี้มาพูดถึงอุเบกขาเวทนา อุเบกขาเนี่ยก็คือการวางอุเบกขา อุเบกขาเวทนาหมายถึงสุขกับทุกข์พอๆกัน ก็เลยไม่สุขไม่ทุกข์ก็เลยเป็นอุเบกขาเวทนา ทีนี้เวทนาเนี่ยสุข สุขทุกข์ อุเบกขาเนี่ย ยังอยู่ภายใต้อำนาจของไตรลักษณ์ ฉะนั้น อุเบกขาจึงเป็นการวางอุเบกขา โดยที่ตัณหายังพาไปวางอยู่ การวางอุเบกขาเนี่ยก็คือตัณหายังพาไปวางอยู่ เพราะวางอุเบกขาอุเบกขามันคือสุขกับทุกข์พอๆกันยังไงมันก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของไตรลักษณ์ อยู่ในขอบเขตของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ยังเป็นสมมุติอยู่ การที่เราจะ วางอุเบกขายังไงซะก็มีผู้วางตัณหาเป็นผู้ไปวาง โดยมีอวิชชาเป็นเหตุ ก็อยู่ในวงจรปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ย เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ย ตัณหาพาไปวางอุเบกขาก็คือ เลือก แต่เลือกว่าไม่ต้องทำอะไร เลือกว่าไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ก็คือเลือกที่จะไม่ทำอะไร ก็คิดว่าพอไม่ทำอะไรก็พ้นทุกข์ ก็เนี่ยตัณหาพาไปเลือก เลือกเลือกว่าไม่ต้องทำอะไร ก็คิดว่าพ้นทุกข์จริงๆแล้วตัณหาพาไปเลือก มันยังไม่พ้นทุกข์มันยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพออุเบกขา อนัตตาไปก็ทุกข์อีก มันก็เป็นอย่างนี้อยู่เกิดเกิดดับดับอยู่ ไม่ต้องไปทำอะไร อนัตตาอยู่แล้วเนี่ย ก็คือยึด อนัตตา ยึดอนัตตาว่าอนัตตาอยู่แล้ว ก็คือตัณหาพาไปยึด ว่าอนัตตาอยู่แล้ว ก็เหมือนกับอุเบกขาเวทนานั่นแหละ ถ้าเราไปยึดว่าอนัตตาอยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นทุกข์ ทุกข์จากการยึดนั่นแหละ อนัตตาอยู่แล้ว สุญญตาอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไร สุญญตาอยู่แล้วเนี่ย ก็เหมือนกับอุเบกขาเวทนานั่นแหละไปยึด ไปยึดโดยการเป็นโดยโดย เป็นการวางอุเบกขา ว่าสุญญตาอยู่แล้ว หรือว่าอนัตตาอยู่แล้วเนี่ยเป็นการยึดโดยการวางอุเบกขา ตัณหาเนี่ยพาไปวาง เหมือนกับว่านิพพานอยู่แล้วก็เหมือนกัน ก็ตัณหา พาไปวางแบบอุเบกขานั่นแหละแต่วางแบบว่านิพพานอยู่แล้ว ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันมีอยู่อ่ะ มันก็อนัตตาของมันอยู่แล้วฉะนั้น ไม่ว่าจะ อนัตตาอยู่แล้ว สุญญตาอยู่แล้ว นิพพานอยู่แล้วเนี่ย ตัณหายังพาไปวางทั้งหมด ยังอยู่ในขอบข่ายของไตรลักษณ์ ยังเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาทั้งหมด ถ้าจะไม่เลือกเนี่ย มันต้องไม่เลือก ตั้งแต่ต้นทาง เพราะว่าตัณหาสามเนี่ยกามตัณหาความทะยานอยาก ภวตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็น วิภวตัณหาเนี่ยความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นการปฏิเสธฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าเราจะ ขยับ อุปโลกสมมุติแบบไหนขึ้นมาเนี่ยก็เข้าทางตัณหาทั้งหมดความทะยานอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็น ความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น จึงเป็นการปฏิเสธทั้งหมด ฉะนั้น ฉะนั้นการที่จะ ไม่เลือก โดยที่ไม่อยู่ในขอบข่ายของไตรลักษณ์หรือ ไม่อยู่ในขอบข่ายของสมมุติเนี่ย ต้องใช้ สิ่งที่นอกเหนือสมมุตินอกเหนือวิมุตติ นอกเหนือการเกิดดับ ต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมา จากศีลสมาธิปัญญาเสมอกัน บังเกิดเป็นมรรคมีองค์แปดสามัคคี เกิดขึ้นเป็นนิโรธนิโรธนี่แหละดับ วงจรปฏิจจสมุปบาท ดับตั้งแต่เหนืออวิชชาลงไปจนถึงชาติชรามรณะโสกปริเทวะ ดับตลอดสาย อย่างเงี้ย มันถึงจะ ปล่อยวางอนัตตา ละอนัตตาปล่อยวางอนัตตา เมื่ออวิชชาดับไปอ่ะ สังขารก็จะดับ เมื่อสังขารดับไปวิญญาณก็จะดับ เมื่อวิญญาณดับไปนามรูปก็จะดับ เมื่อนามรูปดับไป สลายตนะก็จะดับ เมื่อสลายตนะดับไป ผัสสะก็จะดับ เมื่อผัสสะดับไป เวทนาก็จะดับเนี่ย สุขเวทนา ทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนาเนี่ยมันถึงจะดับได้ เมื่อเวทนาดับไปตัณหาก็จะดับ ดับตัณหาด้วย เมื่อตัณหาดับไป อุปาทานถึงจะดับ นี่แหละ มันถึงจะดับการยึดติดในขันธ์ห้าได้ มันถึงจะดับการยึดติดการ ปรุงแต่งเนี่ย ตั้งแต่ที่ไล่มาเนี่ย ปฏิจจสมุปบาทสิบสองเนี่ย มันก็คือดับไล่ลงมาตั้งแต่อวิชชา ดับตลอดสาย ฉะนั้น การยึดติดในขันธ์ห้าก็ถูกดับไป เมื่อความยึดติดในขันธ์ห้าถูกดับไปอ่ะ ขันธ์ห้ามันก็ไม่ได้ปรุงแต่ง เมื่อไม่ปรุงแต่ง มันก็ไม่มีการเกิด เมื่อไม่มีการเกิด มันก็ไม่ต้องดับแล้ว มันก็ พ้นจากเหตุแห่งทุกข์ไปเอง ตัณหาถูกดับไป มันก็ไม่มีผู้นำพา อุปทานถูกดับไป มันก็ไม่ยึดอยู่แล้ว นามรูปถูกดับไปก็คือ ปล่อยวางการยึดติดนามรูปขันธ์ห้าอยู่แล้ว ขันธ์ห้าไม่ได้ทำงาน มีอยู่แต่ไม่ได้ปรุงแต่ง เวทนาก็ดับไป สุขเวทนา ทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนาดับไป ตัณหาดับไป อุปทานดับไป สิ่งที่ยึดติดทั้งหมดก็ดับไป ภพดับไป ชาติดับไป ชรามรณะโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสดับตลอดสาย เนี่ยมันต้องใช้ สิ่งที่ไม่ใช่สมมุติ ไม่ใช่วิมุตติ วิมุตติเนี่ยมันยังเป็นการปฏิเสธอยู่ ก็คือ ปฏิเสธในสิ่งที่เป็นสมมุติ เพื่อที่จะวิมุตติ เลือกที่จะวิมุตติ ตัณหายังพาไปเลือกอยู่ ก็คือผู้รู้นั่นแหละ ผู้รู้คือใจ ผู้รู้ก็คือสมอง ผู้รู้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมา เพื่อกรองไม่ให้สมมุติผ่านเข้าไปที่จิต ฉะนั้นถ้าเรายังไปยึดผู้รู้เนี่ย ผู้รู้ก็เป็นผู้คัดแยก เขามองว่า สมมุติ คือขยะ เขาก็คัดแยกขยะไม่ให้สมมุติผ่านเข้าไป เพื่อที่จะให้ตัวเองวิมุตติ วิมุตตินั่นแหละ คือวิภวตัณหา คือตัวปฏิเสธ ฉะนั้น ผู้รู้เนี่ย ยังเป็นสมมุติอยู่ เมื่อมีการคัดแยกขยะ จน ไม่ได้ปล่อยให้สมมุติเข้าไปแล้วเนี่ย ผู้รู้เนี่ย ก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วแล้วต่อไปจะยังไง ก็เหลือผู้รู้อยู่ เหลือสมองเหลือใจอยู่นั่นแหละก็คือเวทนาสัญญาสังขารนี่แหละคือผู้รู้ แล้วยังไงล่ะ ผู้รู้เนี่ยใครจะใครจะต้องเป็นคนปล่อย จิตก็ต้องเป็นผู้ปล่อยผู้รู้ พอปล่อยผู้รู้ทีนี้ก็เหลือแต่รู้ รู้ก็คือวิญญาณ วิญญาณก็ผู้นำพาไปเกิดเวียนว่ายตายเกิด แล้วจิตยังอยู่เนี่ยแล้วใครจะปล่อยจิตล่ะ จิตจะปล่อยตัวเองได้เหรอ ก็ต้องใช้มรรคสามัคคี บังเกิดขึ้นเป็นนิโรธนั่นแหละ ดับ ตั้งแต่อวิชชาลงมา อวิชชาดับไป สังขารก็ดับไปเนี่ย ความปรุงแต่งดับไปวิญญาณดับไปจิตนี่แหละ ถูกดับไปเมื่อจิตดับไปเนี่ย วิญญาณดับไป นามรูปดับไป กายจิตนามก็คือกาย รูปก็คือ เวทนาสัญญาสังขารนั่นเนี่ยก็คือใจ วิญญาณก็คือจิต ก็ดับหมด ดับความยึดติดในขันธ์ห้าดับตลอดสาย ก็เกิดจากมรรคสามัคคีถึงจะดับได้ฉะนั้น เมื่อ อวิชชาดับไป ความคิดปรุงแต่งก็ดับไปวิญญาณก็ดับไป นามรูปดับไปเนี่ย สังขารก็ไม่มีแล้ว ปรุงแต่งไม่มี ไม่ว่าจะเป็นรูป ไม่ว่าจะเป็นนามในส่วนของใจ ไม่ว่าจะเป็นนามในส่วนของจิตก็ถูกดับหมด จึงเป็น สุญญตาขึ้นมาเอง จากการที่ดับ วงจรปฏิจจสมุปบาทตลอดสาย ก็เกิดสุญญตาขึ้นมาเอง สุญญตาที่เกิดขึ้นมาเองอ่ะก็เป็นสุญญตาอยู่อย่างนั้น ที่อยู่อย่างนั้นเพราะไม่มีใครไปยึดสุญญตา ถ้าบอกว่าสุญญตาอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นสมมุติไปยึดสุญญตาอีก ฉะนั้น ถ้าสุญญตาอยู่อย่างนั้นเนี่ยสุญญตาบังเกิดขึ้นมาจากการดับวงจรปฏิจจสมุปบาท จึงเกิดเป็นสุญญตา ขึ้นมาเองอยู่อย่างนั้นเมื่อสุญญตาอยู่อย่างนั้นสุญญตากับนิพพานก็อันเดียวกัน ก็เป็นนิพพานอยู่อย่างนั้น อันเนี้ยพ้นจากวงกลมพ้นจากวงกลมของสมมุติ พ้นจากวงกลมของวิมุตติ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีก การดับวงจรปฏิจจสมุปบาทก็ดับด้วยนิโรธ ทีนี้เราก็ใช้คำว่าละเลย ละก็คือนิโรธอยู่แล้ว ละก็คือความเป็นกลางอยู่แล้ว ละก็คือคุณพระรัตนตรัยอยู่แล้ว ละก็หมายถึงพระพุทธเจ้าประทานไว้อยู่แล้ว ก็คือพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ก็ละ ไม่มีขอบเขตจำกัด ก็สุญญตาไปเอง นิพพานไปเองอยู่อย่างนั้น ประมาณนี้ครับ